โอเคครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้ผมจะมาแกะกล่องตัว ไมค์คอนเดนเซอร์นะครับ ยู เอส บี ตัวนี้ ชื่อชื่อรุ่นว่า RODE NT-USB นะครับ เรื่องของเรื่องคืออวันสองวันก่อนนะครับ ผมได้อัดกีตาร์สองตัวนะครับ เพื่อเปรียบเทียบจะลงรีวิวให้ดู แต่ปรากฏว่า ไมค์ที่ผมใช้อยู่เนี่ย มันเก็บรายละเอียด เนื่องด้วยกีตาร์สองตัวนี้เสียงมันใกล้เคียงกันมากครับ แต่ว่าไม่เหมือนกันนะครับ แต่พอผมอัดมาปุ๊บนำมาเปรียบเทียบฟังดู process งานดู ปรากฏว่าไม่ผ่านครับ ไม่ผ่านในที่นี้คือเสียงมันไม่ใช่อย่างที่ผมได้ยินสดๆนะ ก็เลยซื้อเจ้านี้มา เพราะว่าผมกลัวว่าคลิปที่ผมลงไปเนี่ยเดี๋ยวมันจะไปทำให้คนที่กำลังสนใจหรือว่ากำลังตัดสินใจอยู่เนี่ยไปทำให้เขาตัดสินใจผิดพลาดนะครับ เนื่องจากเสียงที่เขาได้ยินเนี่ยมันเก็บรายละเอียดได้ไม่เหมือนจริง
Okay.
ไมค์ที่ผมใช้อยู่ขออนุญาตไม่เอ่ยถึงนะครับ เป็นไมค์คุณภาพเริ่มต้น เริ่มต้นมากๆเลย เริ่มต้นเริ่มสตาร์ทเริ่มเดินเลยแล้วกัน ก็เลยเปลี่ยนมาเป็นเจ้าตัวนี้ลองดูนะครับ ผมคิดว่าน่าจะดีกว่าอยู่พอสมควรเลยนะครับ โอเค มาเริ่มเปิดกล่อง จริงๆผมเปิดไปแล้วล่ะ อันนี้มาปิดใหม่แล้วก็เปิด ทำเหมือนว่าเอ้ยยังไม่ได้เปิดนะครับกล่องก็สวยงามครับก็รายละเอียดเอ่ยอะไรเอ่ยก็ดีนะครับแข็งแรงดีเปิดกล่องออกมาปุ๊บจะเจอเป็นตัวบุนะฮะ เป็นฟองน้ำกันกระแทก อันนี้บินหน้าตาข้างในนะ หลักๆเนี่ยจะมีอยู่ขาตั้งไมค์นะครับ อันนี้เป็นตัวไมค์นะฮะ ฟองน้ำกันกระแทกไว้อีกชิ้นหนึ่งนะครับ อันนี้ถอดได้ เป็นชุดฟิลเตอร์ อันนี้ตัวไมค์ น้ำหนัก น้ำหนักพอสมควรเลยนะฮะ ดูแข็งแรง เป็นอลูมิเนียมนะครับ สีดำด้านสวยงามมากนะครับ ตัว knob ตัวนี้เป็น volume ควบคุมนะฮะ เรื่องรายละเอียดของเสียงผมว่าเดี๋ยวทุกคนน่าจะพอหาก็ได้นะฮะ ใน YouTube มีเยอะแยะนะฮะ ขออนุญาตทำรีวิวนี้เพื่อให้ความเห็นเกี่ยวกับลักษณะนะครับของตัว body อย่างอื่นมากกว่า เดี๋ยวท้ายคลิปอาจจะมีทดสอบเสียงเล็กๆน้อยๆนะฮะ
Okay.
ถือว่างานงานโอเคเลยฮะ สวยมากนะครับ ตัวนี้เป็นเสียบพอร์ต ยู เอส บี นะฮะปึ๊บนี่ชื่อมาครับอ๋อ นี่ นี่ฮะ สาย ยู เอส บี นะครับ จะมีสองหัวเนาะ ฝั่งนี้นะครับ เสียบกับตัวไมค์ ฝั่งนี้เสียบเข้าคอมพิวเตอร์นะครับ เสียบปุ๊บใช้ได้เลยนะครับ
Set.
นี่เป็นซอง ซองหนัง สวยนะครับ งานโอเคเลย ถือว่าโอเคเลยนะครับ ซิปข้างในก็บุ คู่มือ มีสติกเกอร์ด้วย เดี๋ยวผมจะลองต่อให้ดูคร่าวๆแล้วกันครับ ไม่ ผมดูและตัดสินใจอยู่หลายตัวมากนะครับ มาจบที่นี่เพราะว่าผมเองผมชอบที่มันทำมาแล้ว และไม่ต้องซื้อต่ออะไรมากมาย คือฟิลเตอร์ของมันนะฮะ มันทำมา match กับตัวไมค์ แล้วก็เราไม่ต้องไปขวนขวายหาฟิลเตอร์นอกมาต่อมาอะไรวุ่นวายนะ ตัวนี้มันพร้อมฮะ มันพร้อมใช้งาน เดี๋ยวผมต่อก่อนนะ จึ๊บ นี่ เนี่ย ต่อปุ๊บ มีฟิลเตอร์ เวลาเราพูดใกล้ๆเสียงมันจะได้ไม่กระแทก ผึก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 อะไรงั้นฮะ จะได้ไม่เข้าไปในตัวไมค์เนาะ ตัวนี้ต่อกับขาตั้ง สวยงามกระทัดรัดนะครับ ใส่ซองหนัง จบแล้วนะครับ กล่องนี้ก็เก็บไปหรือทิ้งไปก็แล้วแต่ ชุดนี้ก็คือโอเคแล้วนะครับ อ๋อ อีกนิดนึงนะครับ ถ้าเกิดใช้แบบจริงจังนะครับ น่าจะต้องหาสาย ยู เอส บี ที่มีคุณภาพดีๆ ก็จะช่วยลดพวก loss พวก noise นะครับ เพราะว่าสัญญาณที่ยาวๆเนี่ยแน่นอนว่ามันพูดถึงคุณภาพเท่ากันก่อนนะ สัญญาณที่ยาว สายสัญญาณที่สั้นเนี่ย สายสัญญาณที่สั้นได้เปรียบกว่านะครับ อันนี้ หก เมตรนะครับ ก็ น่าจะเป็นแบบว่าจากห้องอัดตื้อต่อไปไมค์ ในห้องอที่อัดเสียงนะครับ ห้องควบคุมเนี่ย แบบว่า หก เมตรเนี่ยแบบใช้งานได้สบายๆ แต่ว่า สำหรับผมเองหรือว่า ใครเองที่ไม่ต้องการสายที่ยาวกว่านั้น ก็แนะนำว่าลองหาเลือกสาย ยู เอส บี ที่มีคุณภาพ สั้นๆ เท่าที่เราต้องการใช้ นะครับ ก็น่าจะพอ โอเค เดี๋ยวเรามาเทสกันนะครับ คร่าวๆนะครับ ว่ามันจะประมาณไหนนะครับ โอเค เดี๋ยวไปดูกัน
One, two, three.
ครับ เดี๋ยวจะมาลองทดสอบฟัง รายละเอียดของการอัดเสียงของเจ้า RODE NT-USB นี้นะครับ ว่า คุณภาพเสียงเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ตอนนี้ผมนั่งอัดเสียงอยู่บริเวณห้องนั่งเล่นของตัวบ้านนะครับ ก็ ในห้องไม่ได้กรุ นะครับ กันเสียงเข้ามาแต่อย่างใดนะครับ เดี๋ยวอาจจะมีเสียงแทรกนะครับ รอบๆเข้ามานะครับ ผมถือให้มันเป็น ถือว่าเป็นเสียงธรรมชาติแล้วกันนะครับ แล้วน้อยต่างๆอย่างเนี้ยผมจะไม่มีการคัดน้อยออกไปนะครับ เดี๋ยวจะฟังเปรียบเทียบกับระหว่างโทรศัพท์ Samsung Galaxy Note เก้า นะครับ ตอนนี้ผมนั่งห่าง ทั้งโทรศัพท์และก็เจ้าไมค์คอนเดนเซอร์ RODE NT-USB อยู่เนี่ยประมาณสัก ห้าสิบเซนติเมตรนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาฟังเสียงดูกันว่าความแตกต่างนะครับจะเป็นยังไงบ้าง แน่นอนว่ามันเปรียบเทียบกันไม่ได้อยู่แล้วนะครับ แต่ว่า วัตถุประสงค์เองเนี่ยผมอยากให้ฟังของเจ้า RODE NT-USB มากกว่านะครับ ครับ เดี๋ยวจะมาลองทดสอบฟัง รายละเอียดของการอัดเสียงของเจ้า RODE NT-USB นี้นะครับว่าคุณภาพเสียงเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ตอนนี้ผมนั่งอัดเสียงอยู่บริเวณห้องนั่งเล่นของตัวบ้านนะครับ ก็ในห้องไม่ได้กรุนะครับ กันเสียงเข้ามาแต่อย่างใดนะครับ เดี๋ยวอาจจะมีเสียงแทรกนะครับ รอบๆเข้ามานะครับ ผมถือให้มันเป็นถือว่าเป็นเสียงธรรมชาติแล้วกันนะครับ แล้วน้อยต่างๆเองเนี่ยผมจะไม่มีการคัดน้อยออกไปนะครับ เดี๋ยวจะฟังเปรียบเทียบกับระหว่างโทรศัพท์ Samsung Galaxy Note เก้า นะครับ ตอนนี้ผมนั่งห่างทั้งโทรศัพท์และก็เจ้าไมค์คอนเดนเซอร์ RODE NT-USB อยู่เนี่ยประมาณสัก ห้าสิบเซนติเมตรนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาฟังเสียงดูกันว่าความแตกต่างนะครับจะเป็นยังไงบ้าง แน่นอนว่ามันเปรียบเทียบกันไม่ได้อยู่แล้วนะครับ แต่ว่าวัตถุประสงค์เองเนี่ยผมอยากให้ฟังของเจ้า RODE NT-USB มากกว่านะครับ โอเคครับ ยังไงก็ขอบคุณนะครับที่ติดตาม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ